อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ เฮ้ย อันนี้ใครมาซ่อนเนี่ย เจ้าเบคอน อ่าอันนี้เราอยู่ใน map Obby นะทุกคน อ่าในวันนี้เรา ตอนนี้เราอยู่ในห้องเรียนนะ และแน่นอนวันนี้เราก็จะมาหนีออกจากห้องเรียนแห่งนี้กันนะทุกคน อ่า หนีออกจากโรงเรียนนะ โดดเรียนนะเนี่ย เป็นคนไม่ดีนะ อ่า ก่อนอื่นก็นี่มาดูนักเรียนในห้องนี้ก่อน คือแบบตั้งใจเรียนกันมากเลยนะ นี่คนขวานี่ก็หลับนะ ดูคนซ้ายนั่นก็หลับ แล้วดูคนนี้นี่คือแบบเหมือนเขายืนบ่นนะ อาจารย์นี่ก็คือสอนแบบเขาสอนสอนไม่สนใจนักเรียนเลยนะทุกคนนะ อ่านี่เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะ อันนี้เราตามลูกศรมานะทุกคน เขาจะให้เรามานี่ดึงอันนี้ก่อนนะ อ่า สัญญาณเตือนภัยดังเราก็รีบวิ่งออกไปเลย อันนี้ อ่า นี่ checkpoint จุดแรกนะ อันนี้เราต้องกระโดดข้ามไป มีสามมันนะเริ่มจากง่ายๆก่อน อุ้ย เพื่อน เพื่อนกระโดดโดนตายเลย อ่า ผ่านสบายๆแล้วจุดนี้ อ่า มาถึง checkpoint จุดที่สองแล้วทุกคน อ่า อันนี้เขาก็ให้เราเข้าไปในนี้นะ อ่า อันนี้เดินตรงไปเลย อันนี้ตกลงมา อันนี้มีทางซ้ายกับทางขวาให้เราเลือกนะ อ่า อันนี้เราไปเดี๋ยวตามเพื่อนแล้วกัน อ่า ไปทางนี้เลย กระโดดลงไปเลย อ่า เราลงมาอยู่ชั้นข้างล่างนะ เหมือนอยู่ใต้ดินนะทุกคน กระโดดไปเลย อันนี้ค่อยๆไปนะ อ่า กระโดดไปครับ อ่า อันนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ อ่า นี่สิ้นสิ้นทางแล้วทุกคน อ่า ตรงนี้นี่ก็คือแบบเหมือนกับมีกระดูกด้วยนะทุกคน นี่ไม่รู้เป็นกระดูกของตัวอะไรนะ แต่แบบหน้าคือใหญ่มากเลยนะ อาจจะเป็นของยักษ์หรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่า นี่ไป checkpoint จุดต่อไปนะ อันนี้ อ่า เดินไปตามเส้น ห้ามตกลงมาข้างล่างทุกคน อันนี้ อ่า ไปทางนี้หน่อย อันนี้ อ่า ค่อยๆไป ค่อยๆไป อ่า นี่ อืม ถึง อ่า ปลายทางแล้ว ลงไปเลย อ่า ไปตามทางนะ อ่า อันนี้ก็เลี้ยวขวา อ่า ถึง checkpoint แล้ว อันนี้ก็กระโดดหลบสีแดงนะทุกคน อ่า ค่อยๆไปนะ อันนี้ อ่า นี่ อ่า อ่า ผ่านแล้วทุกคน อันนี้ ขึ้นแมงบนเลย อ่า อ่า checkpoint อันนี้มันเป็นเหมือนกับน้ำที่ปนเปื้อนสารเคมีนะทุกคน อ่า เราเดินกันเลยนะ เฮ้ย อ่า นี่ ทางซ้าย อ่า ตรงไป อันนี้ตรงไป อ่า นี่ผ่านแล้ว สบายสบาย Checkpoint จุดต่อไปนะทุกคน อันนี้เราก็น่าจะต้องนี่เดินให้รอดอันนี้นะ เขาจะมีเหมือนกับเป็นน้ำแบบพุ่งออกมาด้วยนะ อย่าไปโดนนะ เดี๋ยวตาย อ่า นี่ไปเลยเร็ว อ่า อีกอันนึง รอก่อน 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 เอ้ย เร็ว รีบไป เดี๋ยวโดน เดี๋ยวตาย อ่า นี้ เข้าไปในท่อต่อเลย อันนี้ อันนี้น่าจะให้เราลงไปข้างล่างนะทุกคน มีแบบเป็นนักเรียนนั่งร้องไห้ตรงนี้นะสองคนนะ อ่า checkpoint อ่า ไปเลย ไปกันต่อเลย อ่า ค่อยๆไป อ่า นี่ อ่า ผ่านเรียบร้อยด่านแรก อ้าว คนนี้มานั่งซึมเศร้าอยากกลับบ้านนะทุกคน อ่า ไปกันต่อดีกว่า อ่า นี่ตรงนี้เดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไปนะ อ่า นี่ อันนี้ อ่า อันนี้ถึง checkpoint แล้ว ค่อยๆปีนไป อันนี้ไม่ยาก ไม่ยากนะทุกคน อันสุดท้ายนี้สบายๆครับตรงนี้ อ่า กระโดด นี่ checkpoint จุดต่อไปนะ อ่า ไปต่อ ไปต่อเลยดีกว่า อันนี้ อ่า กระโดดข้าม อ่า ค่อยๆไป อุ๊ย ข้าม เกือบโดนเมื่อกี้ อ่า นี่ ข้ามสบายๆนะทุกคน อ่า checkpoint ละ น่าจะต้องให้เราวิ่งผ่านสนามไปแน่เลยหรือเปล่า เพราะว่าเห็นตรงนู้นมีประตูอยู่นะทุกคน อ่า อันนี้ ลองวิ่งไปแล้วกัน เฮ้ย เขาวิ่งเข้ามาหาเรา เขาจะจับเราไปหรือเปล่าเนี่ย อ้าย วิ่งหลบ เร็ว วิ่งหลบ มา วิ่งหลบ โอ้ เขาวิ่ง เขาวิ่งไวมากนะทุกคน อ่า ไปกันครับ ไปกัน ไปกัน อ่า นี่ สบายสบาย อ้าว หายไปแล้ว อ่า นี่เข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน อีกอาคารหนึ่ง checkpoint อ่า เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่า อ่า ตอนนี้กระโดดข้ามไป มีเลเซอร์ด้วยนะทุกคน นี่โรงเรียนหรืออะไรเนี่ย โอ้โห มีเลเซอร์ด้วยนะ อ่า นี่กระโดดมา checkpoint อันนี้อะไรเนี่ย มาขวางทางเราไม่ได้หรอก อ่า ค่อยๆไป ค่อยๆไป อ่า นี่ อืม ผ่านแล้วสบายๆ ตรงนี้ก็เดี๋ยวขึ้นบันไดไปดูก่อนแล้วกัน ใช่ด้านบนหรือเปล่านะ อ่า มี checkpoint ด้วยตรงนี้ น่าจะใช่นะทุกคน โอ้โห และนี่มีกับดักอันใหญ่มากเลยนะ ดูเหมือนจะทำงานไปแล้วสองอันนะ อันที่เหลือต้องหลบดีๆนะ ค่อยๆไป อันนี้กระโดดนะ รอดสบายๆ checkpoint นะตรงนี้ ให้เราเลือกประตูเหรอ เลือกอะไร เอ้า เพื่อน เพื่อน อันนู้นเลือกแล้ว เราจะโดนแบบเพื่อนไหมอะ เราเลือกอันไหนก่อนดี อัน อันนี้ก่อนแล้วกัน อ่า เฮ้ย โอ้โห เจออาจารย์ โอ้ ตายเลย อ่า เมื่อกี้เราเลือกประตูซ้ายอัน อันนี้ไปแล้วนะทุกคน ต่อไปเราเลือกอันไหนดี อ่า เป็น อัน อันนี้เลยกัน อ่า เดี๋ยวเราลองดู อ่า ได้ด้วยนะทุกคน อันนี้เหมือนกับมาเจอคลาสเรียนวิทยาศาสตร์นะทุกคน อ่ อ่า ดูหน้าอาจารย์ดิ <laughs> ขี้โมโหมากเลยนะ และนี่เขาก็เอาอะไรอะสารเคมีสีม่วงเนี่ยเทผสมลงไปในสีฟ้านะทุกคน อ่าแล้วตอนนี้มันก็ค่อยๆไหลไปนะ ไหลไปไหนเอ่ยอ่าไหลลงมาข้างล่างโต๊ะ เอ๊ะตรงนี้มันคืออะไรเอ่ย อ่ามีประตูมิติวาร์ปด้วยนะทุกคน อ่าแล้วดู หน้านักเรียนห้องนี้นะ คือแบบแต่ละคนนี่แบบมีความสุขมากกันนะแล้วดูหน้าคนนี้นะ คือยิ้มกว้างมากอ่ะอ่าเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า อ่าไปเลยทะลุประตูมิติไปอันนี้มาที่เมืองขนมหวานนะทุกคนอ่า ตรงนี้ไปอันนี้อ่าต้องกระโดดไปนะ อ่านี่ถึงฝั่งนี้ละ อันต่อไปก็ อ่าอ๋อกระโดดลงไปข้างล่างนะทุกคน เดี๋ยวตั้งหลักหน่อย อ่าไปอ่ากระโดดนี่ checkpoint อ่านี่น่าจะเป็นเยลลี่หมีหรือเปล่ามีหลายสีเลยนะ อ่าตัวแรกเสร็จละตัวที่สองอ่านี่ อ่าใครเคยกินบ้างครับเยลลี่หมีอร่อยนะ อ่าอันอันสุดท้ายแล้วอันนี้อ่า กระโดดผ่านฉลุยอันนี้ อ้าวเมื่อกี้เพื่อนไปสีอะไรอ่ะ ไม่ทันได้มองอันนี้เราเอาเป็น อ่าสีสีเขียวก่อน อ่ะอ่ะอุ้ยไม่ถึง อ่ารอบนี้เราเอาเป็นสี สีแดงไหมนะลองดู อ่านี่ผ่าน เมื่อกี้เหมือนเพื่อนน่าจะไปตรงกลางๆหรือเปล่าหรือไม่ใช่นะ ลองสีม่วงแล้วกันอ่านี่อ่าผ่านด้วยนะ checkpoint อ่าเดี๋ยวก็กระโดดขึ้นมาบนลูกอม ไปนี่อ่านี่ อืม เย่ถึงเพื่อนแล้วทำทันแล้วไปเพื่อน ไปต่อเลย อ่าจุดต่อไปอันนี้ กลับมาอยู่ในห้องเรียนอีกแล้วนะทุกคน แต่ไปดูอาจารย์ก่อน อาจารย์หลับในชั่วโมงสอนยังไงเนี่ย โอ้โหแล้วกลเสียงดังมากนะทุกคน นี่อาจารย์หลับในคาบเลยนะ อ่าแล้วเพื่อนคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว แล้วดูทรงผมนักเรียนคนนี้นะ โอ้โห สีนี่สุดยอดมาก คนนู้นก็ทรงผมสีม่วงด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเรา ไปกันต่อดีกว่าอันนี้ตามลูกศรไปนะ อืมอันนี้ลูกศรชี้มาที่กล่อง อืมให้ไปไหนอ่ะหรือว่า ข้างบนมีเป็นเหมือนช่องแอร์หรือเปล่า เราลองกระโดดขึ้นไปก่อนอ่านี่ อ่ะอุ้ยกระโดดไม่ขึ้นอ้าวเข้าได้เหรอ อันนี้ก็ด้านขวานะเมื่อกี้เราไปซ้ายผิดทางนะ อ่านี่มาเก็บอันนี้แล้วก็ มันจะปลดอันนี้นี่เอง อ๋อเพื่อนคนเมื่อกี้ไปได้แล้วนะ เดี๋ยวอาจารย์จับได้จะยุ่งนะเนี่ย อ่าเดินมาถึงตรงนี้ละ checkpoint จุดต่อไปนะ อันนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ เพื่อนล้มต่อหน้าเมื่อกี้ โอ้โหตรงนี้เป็นเลเซอร์ด้วยนะ อ่าเราค่อยๆไปนะกระโดดอุ้ยเพื่อนตาย อ่านี่นี่อ่าเป็นไงอุ้ย โดนแขนนิดเดียวเองเมื่อกี้ อ่าค่อยๆไปนะเอาใหม่ อ่านี่โอ้ยเมื่อกี้รอดได้ไง อ่าตรงนี้ค่อยๆไปอ่ากระโดดอันสุดท้ายแล้วเย่รอดแล้ว อืมตรงนี้เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นแต่หล่นลงไปในลาวานะทุกคน อ่า นี่เราต้องกระโดดไปนะ กระโดดอ่าค่อยๆไต่ไปอันนี้ อ่าตรงนี้ตรงนี้อ่านี่กระโดดไป อันนี้อ่า กระโดดไปก่อนอ่านี่ อ่าถึงอีกฝั่งแล้วนะ อ่าความรู้สึกช้าไปหน่อย อ่า checkpoint อันนี้เราต้องหลบน้ำที่มันอยู่บนพื้นนะน่าจะใช่น้ำนะ อ่าอันนี้กระโดดอ่านี่ เกือบโดนเมื่อกี้ อ่ามาทางนี้นี่ อ่าผ่านสบายๆอันนี้อันนี้ไปทางนี้ใช่ไหม อ่าใช่ด้วย checkpoint เราต้องกระโดดผ่านน้ำข้างล่างนี่ไปนะทุกคน อ่าขึ้นไปเลย อ่านี่ ข้ามเดินผ่านบรรทัดไป นี้ยังลบอืม อุ้ยอุ้ยเอา โอ้ตกน้ำเลย อ่านี้ไปกระโดดไปอันนี้อ่าสบายสบายรอบนี้ ชิวๆไม่ออกประตูกัน โอ้เจอลาวาอีกแล้วนะ อ่ากระโดดบนตู้ล็อกเกอร์ไปอ่านี่ อืมสบายสบายรอบนี้นี่ เย่ผ่านแล้ว นี่ตรงไปข้างนอกนี่นะ เขาชี้ให้เราไปทางนู้นนะ อ่างั้นเรา เขาให้ไปไหนต่อนะอันนี้ อืม เมื่อกี้ อ่าอ้าวตรงนี้มีทางลับนะทุกคน เข้าไปได้นะ อ่าเข้าไปเลย นี่ลงล่างอีกแล้ว อ่านี่ checkpoint โอ้ อันนี้ให้เดินตามทางแล้วก็แบบมีลมเป่านะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย อ่าค่อยๆเดินไปโหลมนี่แบบ ต้านมากนะทุกคนเอ้ยเอ้ยโหเกือบตกอ่า นี่เอ๊ะเย่ถึงแล้วรอดแล้ว อ่าตรงนี้มีเลเซอร์ด้วยเฮ้ยอ่าอุ้ยอ้าว โดนเหรอเมื่อกี้ นึกว่ารอด อ่าตรงนี้หลบดีๆเอาใหม่เอาใหม่อ่านี่กระโดดข้ามไป รีบไปเลยรีบไปอ่านี่ <laughs> แล้วตรงนี้มีแบบ อาจารย์ใส่เป็นห่วงยางเป็ดด้วยนะตรงนี้ อ่า นี้ต้องลงกระโดดลงไปในน้ำนะทุกคน อ่า ลงมาแล้ว อันนี้ก็ น่าจะว่ายเข้าไปในท่อนะทุกคน อ่า ค่อยว่ายไปครับ อ่า ตอนนี้ก็ถึงปากทางออกแล้วนะ <laughs> เพื่อน เพื่อนยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย อ่า นี่ อ๋อ น่าจะโผล่ขึ้นมาบนสระว่ายน้ำนะทุกคน ประตูทางออกอยู่ตรงนี้นะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่า ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ อ่า นี้ไปกันต่อเลย อันนี้เป็นเหมือน ห้องน้ำนะ ฝักบัวคือแบบเปิดแล้วไม่ปิดเนี่ยน้ำท่วมเลย อ่า เราต้องเดินผ่านไปหรือเปล่าหรือยังไง อันนี้กระโดด กระโดดก็ได้ อ้าว อ๋อ ถ้าเดินผ่านไปทำไมมันนั่งอ่ะ อ่า ถ้าเดินดีๆนั่งไหม อ่า ตรงนี้ไม่นั่งนะ สบายๆ อันนี้ผ่านได้ชิวๆมาก อ่า ตอนนี้ออกมาข้างนอก ไม่ได้ แล้วก็ห้องน้ำชาย เอาไปห้องน้ำชายได้นะทุกคน อ่า อันนี้กระโดดไม่ยาก ไม่ อุ้ย หัวขึ้นหลังคาเมื่อกี้ อุ้ย อ่า อันนี้ไป อ่า นี่ สบายสบาย อ่า รอด อ่า เย่ ผ่านแล้ว นี่ลงไปข้างล่างนะ อ๋อ น่าจะเป็น ดินข้างล่างเลยนะทุกคน อันนี้ไป อ่า ไปซ้ายแล้วกัน อ่า ถึงทางแยกอีกทางหนึ่ง อันนี้ไปซ้ายเหมือนเดิม อ่า checkpoint อันนี้เหมือนเข้ามาตรงส่วนด้านล่างน่าจะเป็นแบบเหมือนท่อระบายน้ำอะไรหรือเปล่านะ อันนี้ห้ามโดนอันนี้ใช่ไหม อ่ะ กระโดด อ่า นี่ กระโดดอีกอันหนึ่ง อ่า นี่เต็มไป นี่ อันสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วทุกคน อ่า checkpoint เจอน้ำเปื้อนกัมมันตรังสีแล้วทุกคน อ่า ไปครับ กระโดด อ่า นี่ ค่อยๆไป อันนี้ อู้ย เกือบ อ่า อันสุดท้ายแล้วนะ อันนี้ อ่า ผ่าน checkpoint อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ลองเดินไปฝั่งนี้ก่อนซิว่าคืออะไร อ่า ตรงนี้มีมันเหมือนท่อแบบขึ้นไปข้างบนได้นะทุกคน อืม ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้น่าจะไปไม่ได้นะ มาแล้วทุกคน ไปครับ ค่อยๆกระโดดไป นี่ อ่า กระโดด อ่า กระโดด นี่เป็นไง ไปได้นะทุกคนทางนี้นะ อ่า เย่ มาถึงทางขึ้นแล้วทุกคน อ่า ปีนขึ้นไปเลย อ้าว ผ่านแล้ว นี่เราโผล่มาข้างนอกแล้วนะทุกคน เหมือนจะโผล่มาที่สนามเด็กเล่นนะ ฮะ โอเค วันนี้ก็ หนีออกมาได้แล้วนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามชมมาจนจบนะ มาถึงจุดนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ